เทวา
เทวา
เอาบูชาทอง
นาคา
เด้อ
นาคา
ครุฑ
แล้วแต่ศรัทธา
ครุฑ
ฤาษี
แผ่นทอง
ฤาษี
ลูกขอชมบารมี
ลูกขอชม
ชาติหน้าก็เป็น
จง
บารมี
คนดีสวยงามนะครับพี่
มาแฝงร่างลูก
จงมาแฝงร่างลูก
น้อง รูปสวยรูปงาม
ให้เต็ม
ให้เต็ม
ลูกขอชมบารมี
นะครับเพื่อสั่งหุ่นลูก
ลูกขอชมบารมี
นะครับ
สาธุ เอามือมาบัดนี้
คุณแม่ ท่านเดียวกันอยู่เย็นเป็นสุขแล้วเด้อ
เห็นมือสิ
แล้วมาก็มีหลวงปู่
เห็นมือสิ นี่
คำทอง
แล้วค่อยๆ
ชมปัญญาให้คุณย่า
แห้งขึ้นบ่
คุณแม่
แห้งขึ้นบ่หรือเท่าเดิม
มีแต่ความสุขนะจ๊ะ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
อาการ
สวัสดีนะแม่นะ
มันสิฮ้อนนั่นลงแขนข้างซ้ายคือเก่าแม่ปู่
ได้แค่นั้นละมีองค์เทพละ
มันสิฮ้อนกลางฝ่ามือ
ฮ้อนกลางฝ่ามือมีองค์เทพเด้อ
มันสิแล่นลงแขนข้างซ้ายแต่ข้างนี้อยู่ซื่อๆแหม
ข้างซ้ายเป็นเทพผู้หญิงข้างขวาเป็นเทพผู้ชาย
เอาอันนี้ก็ข่าวดี
ครับ
จะมีองค์เทพอาจเป็น
คุณแม่ ท่านใดที่ประสงค์อยากจะได้เหรียญหลวงปู่คำทอง
องค์แล้วบ่ฮู้ละ แต่มันองค์ไม่ยิ่งด้านซ้าย
เหรียญ
ข้างสองขวามือเป็นทั้งชายทั้งหญิง
ละ 199นะครับพี่น้อง มีเหรียญพร้อมนะเหรียญหลวงปู่คำทองเข้ามาเล่นเหรียญมา
แห้งขึ้นบ่
แห้งอยู่ค่ะปู่มันเอาฮ้อนกลางฝ่ามือ
พร้อม คุณแม่จะได้เอาไป
ฮ้อนกลางฝ่ามืออ้าว
ค่ะ
ลูกให้หลาน
บัดเอาเด้อ ขอเดชะถ้าหากว่าลูกหลานมีจริงขอแรงขึ้น
คล้องข้อให้ลูกหลาน หลักคิดพี่น้องไปแล้วไปเราปลอดภัย
นั่งไว้เสื้อ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพุทธิยะพุทธังบังเกิด
พูดผีปีศาจลูกกา มากำมากาย
ธรรมังเกิดสังฆังบังเกิดพุทธิยะ
เพื่อนเฮา ที่บอกเฮา
นะบังเกิดสุญญบังเกิด
ผู้ใดที่เหรียญหลวงปู่
เกิด
ไปไว้เฮือนน่ะเอามา
เปิดพุทธิยะ เปิดให้ลูกหลานให้ร่ำให้รวยนะเปิดที่จมูกเปิดที่คิ้วเปิดที่ตาเปิดที่ปากเปิดต้นหน้าเปิดที่หูสองข้างเปิดที่สัตว์ลงมาที่คอลงมาที่แขนสองข้างเปิดเล็บ
มาคุณยาย 199 เหรียญหลวงปู่คำทอง อันนี้คือเหรียญศักดิ์สิทธิ์นะแม่เด้อ
ด้านหลังจากเท้าด้านหน้าจากเท้า
มีจำนวนจำกัดเท่านั้นคุณพ่อกรรมการว่า
เปิดมันมีเปิดที่จมูกเปิดที่คิ้วเปิดที่ตาเปิดที่ปาก
หมดแล้วหมดเลย
เปิดทั่วหน้าเปิดหูสองข้าง
เพราะว่า
เปิดทั่วสัตว์ลงมาที่คอลงมาที่แขนสองข้างเปิดเล็บ
ผู้เฮ็ดมาให้พี่น้องได้
ด้านหลังจากเท้า
มีโอกาสเป็นเจ้าของ
ด้านหน้าจากเท้า อ้าวมือมาวันนี้ครับเปิดเห็นบ่รวยบ่
สัมผัสความศักดิ์สิทธิ์เหรียญหลวงปู่
ฉันรวยแห้งด้วยอ้าว นับตั้งนี้ต่อไปถ้าเปิดแล้วลูกหลานร่ำรวยเงินทองบัดนี้ซื้อเสียงอ้าวควายได้แห้งด้วยวงในบัดนี้เซิง
คุณแม่ พอใจบ่
ลองเห็นเจ็ดแต้ม
พอใจกับ แผ่นทอง
แห้งบ่ล่ะ กันแห้งรวยดิ มันจะบูบบูบบูบ
ลูกอยู่กลางฝ่ามือ
รวยรวยกว่าเก่าบ่แห้งกว่าเก่าบ่ แต่ห้างไม่เป็นไรหรอกแห้งล่ะ ถ้าสวยเนี่ยพอด้วยดิ ถ้าเทพประจำเรือนร่างถ้าจะประทานลูกหลานรวยขอแรงขึ้น แห้งกับบ่ล่ะ
หลวงปู่ ผ้าไตรพ่อไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่ถ้าแล้วแต่ถ้า
คือทางเก่าแม่ปู่
พ่อละสำนึกละ
ผ้าไตรแล้วแต่ถ้า
นี่เช็คไงซื้อดอกจะมีองค์เทพ
ทองก็มีแค่
อันนี้คือการเช็คใช่ไหมครับปู่
เด็ก
เช็ค
โอ
นะคะ
้
อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาคุณ
ผมสามารถเช็คได้
ครับผม
ใส่ลงตู้บริจาค
ถ้ามีผีคุณใช้ก็เช็คได้เป็นเทพเช็คได้
ตู้เล็กใส่รถ
ครับ อันนี้คือเช็คว่า
สบายคุณแม่เนาะ
เช็ค
เรามีองค์เทพอยู่กับเราไหมใช่ไหมครับ
คือแผ่นทองครับ
ใช่มีผีมีคุณใสไหม
โอ
หรือว่าเขาติดกอง้แล้ว
ครับผม
ถ้ามีผีพ่อก็ปราบทันทีคุณใสพ่อก็ถอนให้ทันที
ของ
โอ้ครับผม
ปิดปิดใส่แผ่นทอง
ก็หายหมดเดี๋ยวนั้น
ว่างไว้กับท่านกลาง
โอ้สาธุครับ วันนี้
อันนี้มันของจริงนี่คือไม่ใช่ของล้อเล่นนี่ของมีครูนี่เนาะครูปู่
ท่านกันเตฉลอง
ครับ โอ้ ปู่เวส
สำหรับ
หน้าอกล่ะ
ครับ
ถูกเทียนทอง
ผีอยู่ได้อยู่ไปดิ
โอ้ ครับผม
กระทาเวทอะ
ไปอธิษฐานให้องค์พระธาตุคุณแม่ไปเลย นะครับก็ติดตนติดตัว
ถ้าเฉยๆไม่มีอะไร
เป็นตระกูลเรื่องเหนือล่องใต้
ถ้ากลัวมีผี
ปราศจากไพ่
ถ้าไม่กลัวไม่มีผี
ไปค้าไปขาย
ถ้ามีคุณใส่คอยอ้วก
ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข
ไม่อ้วกไม่มี ถ้ามีองค์เทพให้หัวใจสั่นวูบวับ
นี่แต่เงินไหลน่องทองไหลมาพี่น้อง
ฝ่ามือหนาวร้อน ถ้าเฉยคือไม่มีองค์เทพ
อันนี้คือเหรียญนะครับเหรียญ หลวงปู่คำพ่อ
มีบ่ ฝ่ามืออาการบ่
เย็นหน่อยๆเย็นนิดนึงเป็นอากาศเย็น
ครับขอขอบคุณเด้อคุณแม่เด้อ
เย็นนิดหนึ่งแสดงว่าเรามีของรักษา
ท่านไปแล้วว่าที่เป็นสุข
ถ้าดูดเหมือนไฟฟ้าหรือแม่เหล็กเรามีองค์เทพ
อันนี้ก็ขอยื่นย่ามันพันปีนะครับข่าวรวมคุณแม่
เย็น ทุกคนมีเทพรักษาหมด
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพ
เย็นสองฝ่ามือเลย
เย็นดีไหมดีมาก
ภัยอันบ่ใหญ่ทั้งปวง อย่าได้มาอยู่ไกลในไกลข้างทางที่
หมายความว่าเธอจะเป็นนักธุรกิจดี
ครับมีพลากำลังแข็งแกร่ง
แต่ถ้าทำธุรกิจจะล้มละลายอยู่ถึง2 ครั้ง
ทุกที่มันสำนักงานเพื่อนเก่า
ต่อมาก็จะรวยเลย เคยง่ายๆเลย
อย่าเข้าสู่รถเก่าคือไม่รถไป
ถ้าเย็นนี่
คุณแม่
ที่ผ่านมาจะล้มละลายแล้ว2 เทื่อเนี่ย
มาครับ มาร่วมทำงานองค์พระธาตุ
มาว่าเบิดเกี่ยงเบิดเดือเบิดตัว
หลวงปู่คำพ่อ
2 เทื่อแล้ว
คือออกร้อนหม้องนี้จ้ะปู่
มาเททองรออยู่เหนือ
ข้าเจ้ามีเทพรักษา
ออกร้อน
แจกความจำนงเป็นเจ้าภาพทอง
แต่เย็นฝ่ามือแต่ออกร้อนตรงนี้
ใส่ลงไปในตู้เหรียญ 40
บอกกับถามเจ้าอยู่เท่าไหร่
แผ่นทอง นะครับ
49
ตู้เทียนทองปิด
ตอนเจ้าอายุ 36 37 38 3เจ้า
รูปหลวงปู่อยู่ใน วิหาร
เจ้าในลมละลาย
ปิดองค์พระธาตุก็ได้ทั้งทองว่า
ต่อมา 48 49 50 ไปถึง 52นี่
เข้ามาสัมผัสแล้ว ความศักดิ์สิทธิ์คุณแม่
เจ้านี่ปัญหาหลายดิ
นี่แต่ดีกับดีเด้อมันเด้อ
จะเป็นหนี้เป็นสิน
ภาคใต้วันไหนครับปู่ครับ
หลังงานนี้เสร็จ
โอ้ อันนี้กำลังทำอะไรครับปู่ครับหล่อพระเหรอครับผม
ตอนนี้ทำพิธีหล่อรูปเหมือนหลวงปู่คำพองสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ
เพราะหลวงพ่อส้ร้างมันหมดไป1.8 ล้านแล้วศาลาหมดไปแล้วตอนนี้ประมาณ700,000แต่ยังไม่ปูกระเบื้องสีฟ้านะ
ครับ
เลยทำรูปเหมือนต่อ
อ๋อ ปู่
มันก็งบตอนนี้หมดไปแล้ว2 ล้านกว่า
ไปสร้างวัด ภาคใต้ด้วยที่นี่ด้วยใช่ไหมครับปู่
ควบกันครับ
ควบกันเลย
ครับที่นี่ก็สร้างที่นี่ก็ต้รงก็สร้างตอนนี้
โอ
ศาลาเสร็จแล้วทางภาคใต้ตอนนี้กุฏิเสร็จแล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็ลงไปจำที่โน่น ห้องนงห้องน้ำสลับโยมกุฏิ
ครับ
ในห้องน้ำเสร็จแล้วศาลาเสร็จแล้วหลวงพ่อก็จะไปอยู่โน่นแล้ว
โอ
เดี๋ยวภาค้ใต้
ก็ไป ๆ มา ๆ อย่างงี้เหรอครับปู่
ไปไปมามา
ครับ
เฮ็ดจั่งใดน้อง
โอ้
บ่พ้อปู่ติซั้นน่ะ
ครับ
เพราะหลวงปู่เดินสายใต้
อื อืม
แล้วทีนี้ลูกมาวันนี้ก็อยากจะ มา อยากได้โชคได้ลาภอย่างงี้แหละครับปู่
ก็ให้ไปแล้ว16ไง
อ๋อ
เป็นนิมิตเหรอครับปู่หรือว่ายังไงครับผม
เอาเถอะนะอย่าถามมัน
อย่าถาม
บอกให้ซื้อไปเถอะจบ
มาถึงนี่ปู่ก็เอาลอตเตอรี่มาให้เลยเนาะ
จ่ายตังค์ก็จบแล้ว
เออผมก็งงเลยมาถึงได้โชคเลยครับปู่ อื
ไม่ต้องไปหาซื้อไง
ม ครับ
ถ้าถูกเธอก็มาถวายหลวงพ่ออีกแหละ
ครับ <laughs>
<laughs> มันจะไปไหนล่ะ
อืม
ครับผม
ถ้าถูกวันที่หนึ่งมา ยุ่งเลยทีนี้
นำหาหลวงพ่อแล้ว
ใช่ครับยุ่งเลย ตามหาปู่ไม่เจอเลยทีนี้
ก็ต้อง
ปู่ให้ลอตเตอรี่มา
ก็มีโทรศัพท์สิ
โอ้ครับผม
ปู่มีเธอก็จดไว้สิ
มีลูกศิษย์ลูกหามาขอบ่อยไหมครับปู่ขอแนวทาง
หลวงพ่อไม่รับถึงกี่ของหลวงพ่อก็ไปให้
นอกจากปู่จะให้เองงี้ใช่ไหมครับ อืมเปิดเผยไม่ได้เนาะปู่เนาะ โอ้แต่ว่าวันนี้มาถือว่าโชคดีเนาะมาถึงปู่ก็ให้โชคเลยนะครับ
ปู่ให้ลอตเตอรี่อืม
เม็ดเดียวเองเนาะ
เม็ดเดียว
16นะครับ งวดที่แล้วก็ 87เนาะปู่เนาะ
อืม
วันที่16
มีแม่ร่างที่เพิ่นเข้าทรงเพิ่นบ่มาบ่ปู่มื้อนี้ที่ว่าอยู่ซื่อเขาก็มาทรงบอกเลข
บาจะโทษแม่จงสิว่าบามันอยู่บ่มันอยู่มันบ้านนี่
เออ
อ๋อมาเปิดกับปู่นี่แหละครับผม ที่เขาบอกเลขแม่นๆเนี่ยแหละครับปู่
ครับ
โอ
มื้อ้นี้นำมาจนฮอดวัดปู่อั่นบ่คิดว่าเป็นวัดปู่เดะนี่
ครับ
เพิ่นบอกนำมานำทางเนาะ
สำใดสำหนึ่งปู่บ่บอกไปหรอก
สาธุ
ปู่ต้องการอยู่สงบบ่อยากวุ่นวาย
เออ
ครับ วันนี้ปู่ก็ มาถึงก็เอาลอตเตอรี่ให้เลยนะ
เออ ปู่คือรู้ว่าสิมีคนมา
<laughs> อืม
อ้าวสวัสดีโอปอ
ครับ
เป็นจั่งใดมานำร่างทรงหางเดียว อัน ที่แม่ปันเพิ่นว่าพ้อบ่
ไม่เจอครับมาเจอแต่ปู่หางเดียวนี่แหละครับ
บ่
พระธุดงค์ปู่หางเดียวนะครับพระธุดงค์สายใต้
ได้ยินข่าว แต่ว่าถามทางมามาตกวัด
เออ
มาตกวัด
มาตกวัดพอดีมาถึงปุ๊บยังไม่ได้สนทนาธรรมกับหลวงปู่เลยหลวงปู่บอกว่าอยากได้รางวัลที่หนึ่งไหม
อืม ให้เลขแล้ว เออ
เอาลอตเตอรี่มาให้เลยครับเลยแบ่งกันคนละใบ
เออ
ครับ
แต่ว่าร่างทรงมีอีหลีเนาะปู่ เพิ่นไข้บ่จ้าเพิ่นบ่มา
ใช่
เพิ่นเป็นไข้มีอยู่เดะร่างทรง
ที่ว่าให้สามตัวนะครับ
ที่ว่าให้เม็ดเดียวที่แม่ปันแกว่าน่ะ
ครับวันนี้ตามให้แล้วนะครับไอ้ที่ว่าเลขผีสิงนั่นใช่ไหม
ใช่แต่ไม่เจออะเพิ่นเป็นไข้ว่าซั่น
ครับ
เห็นปู่ว่ามีผู้หนึ่งอยู่ เพิ่นบ่ได้มา
เอาไปเอามาก็คือว่าเป็น
อืม
ลูกศิษย์ปู่ พอดีเลยใช่พระ
ลูกศิษย์ปู่ ว่าคันเพิ่นมานี่เพิ่นสิทรงโลดบ่จ้าปู่
หางเดียวเนี่ย
มันจะส่งได้ครับ
โอ้
ครับ
ถ้ามันมากมันจะส่งให้เบิ่งเลย
โอ้
ทรัพย์สมบัติ
เสียดายแท้เนาะโอปอบ่พ้อแหม
เราก็ตอบแล้วว่า
แต่ไม่เป็นไรครับ มาถึงก็ปู่ก็ให้แนวทางอยู่
เอาของปู่
ครับผม
ปู่มาจากใต้พอดี
ใช่ปู่มาสร้างวัดอยู่ที่นี่ครับผม
เออ บาดนี้ก็สิกลับใต้อีกแล้วว่าซั่น
ครับ
ให้เม็ดเดียวหางเดียว
เม็ดเดียวเลยครับ
เอามาเบิ่งแหน่โอปอ เด็กซ่องบ่
เลข
เออ
ไม่รู้เขียนใส่ซองไว้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ
เราว่าได้มาเลย
เลขซ่องบ่นี่เหรอ
ข้ามาไม่ได้เป็นแค่หนักนะคะ
ร่างทรงเราเป็นไข้แล้วครับทีนี้
โอ้
มาไม่ได้
เป็น
แค่หนักมาไม่ได้
เป็นไข้นะก็ซั่นนั่นผู้ที่ว่า เม็ดเดียว
ครับ
ก็เลยได้มาได้เลขปู่เม็ดเดียวซะล่ะ
เม็ดเดียว
เอาโชคฝาก FC ผู้ใดอยากสร้างวัดนำปู่กะนี่เด้อ16เม็ดเดียว
คนประทานในงานไป
ครับ
คนไปหาทายรถ
กลับหัวกลับหางลงก็คือ19
ครับผม
แขนแขนเนาะค่ะงวดนี้
ไปงานปูคนประทายเอา
เป็นงานหยังจะปู่มื้อนี้
เททองหล่อรูปเหมือนปู่คำพอง
เททอง
อ๋อ
คนเยอะมากเลยครับตอนนี้
เที่ยวการไปทายงานปูรถเอา
ครับผม
แต่เราคิดว่ามาถูกวัดหรือเปล่า เพราะว่าแม่ไม่รับสายเลย
ครับ
ก็เลยได้เลขปู่สายใต้ เพราะว่าเพิ่นเคย
งวดที่แล้ว87นะ
เออเพิ่นบอกถือกเด้เม็ดเดียวเด้
ใช่
บ่ฮักบ่บอกว่าซั่น
อ่า
เม็ดเดียวเลยเด้ได้เลขปู่แทนมื้อนี้
ปู่ไม่ต้องพูดอะไรมาก
เออ
ปู่เอาไปเลย
เอาไปเลยเม็ดเดียว
ครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะ
มายกเบิ่งอีกแน่บาดนี้
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
โอ้เลขปู่ทางใดวะโอปอ
ปู่สายใต้นะครับ
ปู่สายใต้เม็ดเดียวหางเดียว
เม็ดเดียวหางเดียว
ว่าสิมาหาร่างทรง
หางเดียวเลยครับ
ร่างทรงเป็นไข่ได้เลยเลขปู่แทนเนาะ
ปู่ให้มาคือ16นะครับ หางเดียวนะครับ แต่ว่าเราก็กลับหัวให้หน่อยว่า6กับ9เนาะ
ค่ะ
นี่นะครับ
แขนแขน
แขนๆเลย
เลขซองพี่น้อง ซองสีชมพู
ซองอะไรไม่รู้
ซองสีชมพู เขียนใส่ซองไว้เลย
เขียนใส่ซองไว้เลยนะฮะ
เพิ่นกำลังอันเอาบุญวัดพอดีเนาะ
ครับ
ไม่ผิดกฎหมายเพราะลอตเตอรี่
ครับผม
นะ
มาก็
ลอตเตอรี่แล้วปู่เนาะ
ปู่แบ่งลอตเตอรี่ให้เลย
ครับ
16ว่าซั่น
ไม่ผิดกฎหมายครับลอตเตอรี่
ค่ะขอบคุณโอปอเด้อเป็นตามให้มื้อนี้